ในการนี้นะครับกรมน ในฐานะเป็นตัวแทนของคสช.ก็คือคณะความรักษาความสงบแห่งชาติได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ ในการเข้าถึงและเข้าใจประชาชนก็คือเราต้องเข้ามาในเชิงลึกนั่นคือเข้ามาเยี่ยมเยียนแล้วก็มา ดูแล ทุกสุขของประชาชนนะครับและ ทำให้ประชาชนมีความสุขให้ได้ไม่ว่าท่านจะเป็นกลุ่มใด หรือมามีความคิดใดๆก็แล้วแต่เราจะดำเนินการ ทุกวิถีทางนะให้พวกเราเดินหน้าสู้ ให้เรา เทิดทูนสถาบันอันที่เรารักยิ่งนะครับ กอรมนเป็นหน่วยงานหนึ่งในด้านความมั่นคงของจังหวัดนนทบุรีนะครับ มีภารกิจ 5 ด้านนะครับ 5 ด้าน ด้านแรก ก็คือ ด้านยาเสพติดนะครับเราก็มาดูแลในหมู่บ้านท่านให้เป็นอย่างดีนะครับได้ส่งตัวแทนสายข่าวเข้ามานะครับเรื่องที่2ก็เป็นแรงงานต่างด้าวเราก็เข้ามาตรวจสอบนะครับ ท่านมีเบาะแสหรือมีใครใช้แรงงานต่างด้าวที่ไม่ถูกต้องหรือมีการกดขี่ข่มเหงก็สามารถแจ้งได้ที่กรมน ด้านที่3ก็คือด้าน สิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้ครอบคลุมหลายอย่างนะฮะมีทั้งขยะ น้ำบาดาล
ฮัลโหล
หลายอย่างนะฮะหลายอย่าง ก็
น้ำบาดาลในนี้มีอยู่เหรอคะ
น้ำบาดาลยังมีบางบ้านลักเจาะ
อ๋อเหรอคะ
อันนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามันจะมีผลกระทบก็คือบ้านเราจะทรุดนะครับหมายถึงว่าถ้าน้ำบาดาลในพื้นที่ท่านดูดออกไปมาก อาคารบ้านเรือนของท่านก็จะทรุดลงนะครับอันนี้เราก็มีหน้าที่รายงานเพราะว่ากอรมนไม่ใช่ทหารนะครับกอรมนคือเจ้าหน้าที่พลเรือนตำรวจทหารไม่ใช่ทหารนะครับ ทหารเป็นแค่กิ่งกิ่งหนึ่งของกอรมนกอรมนทำร่วมตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดยันท่านปลัดปกครองนะครับรวมถึงตำรวจในท้องที่ทุกอำเภอทุกตำบล
ฮัลโหลฮัลโหล
อย่าได้มองว่ากรมนเป็นทหารนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ทหารเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เข้ามาดูแลและเป็นผู้ประสานงานนะครับสิ่งใดที่หน่วยงานราชการติดขัด เรากรมนทหารเราจะเข้าไป ส่วนลำดับต่อไปก็คือในเรื่องความขัดแย้งนะครับความขัดแย้ง ซึ่งในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นกันนะครับความขัดแย้งใน เราไม่เรียกว่าสีเราเรียกว่าต่างความคิดนะต่างอุดมคติ เราคสช.ได้มอบหมายให้กรมนจังหวัดนะครับเข้าเป็นคู่ประสานงานและจัดคืนความสุขเราจัดทุกอำเภอนะครับจัดทุกอำเภอทุกตำบล ในขั้นนี้ยังปฏิบัติอยู่นะครับถ้าจะได้ฟังทางทีวีเราก็จะเห็นว่า
ฟังกันอยู่ค่ะ
ตอนนี้ทุกหมู่บ้านทุกจังหวัดทำ นะครับปองดองสมานฉันท์และเซ็น MOU อย่าไปคิดว่าการเซ็น MOU นี้ไม่มีความหมาย มันเป็นการปฏิญาณตนว่าเราจะ เดินหน้าเพื่อประเทศไทยนะครับ เดินหน้าเพื่อประเทศไทย เราจะไม่บาดหมางกันแล้ว ก็เอาอย่างนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับ เราจะทำการเข้าพิธีการสักเล็กน้อยนะครับ ขณะนี้ผู้บัญชาเราก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว
ค่ะผู้ใหญ่
ท่านสจก็เดินทางมาถึงแล้ว
ใช่ค่ะมาถึงทั้งสองท่านแล้ว
ณโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ท่านประธานของเราและทั้งคู่เลยนะครับ พันเอกอนันต์กฤษดวงอภรนะครับ
ค่ะสจสมคิด
ท่านรอง ผอ.
อ๋อ
รมน.จังหวัด
ค่ะ
นนทบุรี และท่านสจ
สมคิดมากวงค่ะนะคะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตเรียนเชิญบนเวทีครับ
ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านค่ะ
ไทยเลยนะครับ ท่านมีบุญญาธิการสูงขออะไรก็ได้อย่างนั้น วันนี้ผมมาตั้งปั๊บฝนจะตกนะครับ ผมขออธิษฐานต่อหลวงปู่สด นะครับ เพราะว่า ขอให้วันนี้งานราบรื่นนะครับฝนอย่าตก
วิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งลูกเขาถ่ายรูปกันอยู่
ก็เป็นไปตามที่เราคาดนะครับ ก็คือท่านได้ดลบันดาลให้ ก็ถือว่าเราเป็นมีบุญด้วยกันนะครับ
ลุกเลยอ่ะ
เพราะว่า องค์นี้นะครับมีผู้กราบไหว้ไม่ต่ำกว่าแสนคนแล้วเพราะเราไปมาหลายอำเภอแล้วนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้กราบไหว้หรือยังไม่ได้สักการะบูชานะครับ เรียนเชิญได้นะครับ เราได้นำมาแล้วนะครับ อันนี้นะฮะท่านองค์นี้ ค่อนข้างที่จะศักดิ์สิทธิ์นะครับ วันนี้ฝนตกตั้งเขาตกรอบด้านนะฮะวันนี้เราขอได้
มีหลวงพ่ออะไรบ้างบอกให้ชาวบ้านทราบ
หลวงพ่อเราไม่บอกถ้าเราบอกก็จะให้ไปดูหน้า
สักนิดนึง อ่า อ่า
เราอยากรู้เหมือนกันว่าอัญชลีใครรู้จักเกจิอาจารย์ของเราบ้างนะครับ
อยากให้ไปดูเอง
ในประเทศไทยเกจิมีเยอะ
เสียงแขก เสียงแขกบอกมาแล้วเลย
การที่กรมน.ต้องปฏิบัติตามนโยบายของกองทัพบกนะครับ แล้วก็จะขออนุญาต เรียนเชิญสจเล็กด้วยนะครับ อยู่ไหนครับขอเชิญครับหล่อทั้งคู่นะครับ แม่ตามที่เขาน้องเขาว่าเลย ขออนุญาตครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานเลยนะครับ
กราบเรียน ท่านสจเล็กนะครับ ท่านประธานหมู่บ้าน ครับ ผู้นำ ชุมชนนะครับตลอดจนแขกผู้มีเกียรติ ครับผมพันเอกอนันต์กิจดวงอัมพร รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้ยินดีนะครับได้รับ เกียรตินะครับที่ ได้เข้ามาในพื้นที่ชุมชนนะครับได้ถูกโอกาสถูกจังหวะนะครับซึ่ง ผมเห็นว่าพื้นที่ชุมชนตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ชุมชนที่มีพื้นฐาน ของความรักพื้นฐานของความสามัคคี นะครับแล้วก็มี ต้นทุนของทางสังคมที่ดีมาก นะครับซึ่ง ท่าน ผู้นำชุมชนนะครับ น้องอะไร คุณสุวิมลนะได้เข้าไปปรึกษาหารือในเรื่องการจัดงานนะครับผมก็ เห็นชอบแล้วก็ มีความดีใจนะครับท่านบอกว่าสถานการณ์ ในหมู่บ้านมีความรักใคร่มีการ จัดงานเป็นประเพณีตามปกตินะครับแล้วก็ เหมาะสมนะครับที่จะ มีกิจกรรมซึ่งกิจกรรมตรงนี้ นะครับนะตั้งแต่ทางคณะคสช.ได้ควบคุมอำนาจการบริหารประเทศนะครับก็ได้มี ข้อห่วงใยแล้วก็มี การกำหนดนะครับที่จะ ให้ทางกรมน.จังหวัดนนทบุรีนะครับเหมือนกับดูแลทุกสุขนะครับแล้วก็การปฏิบัติ ต่างๆ ซึ่ง ดูแล้วเรียบร้อยดีนะครับแล้วก็ สิ่งที่คณะ รักษาความ สงบแห่งชาตินะครับต้องการก็คือ การดำเนินการ ในเรื่องของ ความรักความสมานฉันท์นะครับการเทิดทูนสถาบันแล้วก็ขอให้กิจกรรมงานต่างๆที่มี ประชาชนเยอะๆเนี่ยได้ ร่วมกันนะครับร่วมกัน เพื่อ เกิด ภาพลักษณ์ของ ความสามัคคีแต่เนื่อง นอกเหนือจาก สิ่งอื่นใดนะครับต้นทางของความรักความสามัคคี ซึ่งมีเป็นเหตุผลที่ไม่ต้องพิสูจน์ก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ที่พวกเรายึดมั่นนะครับพวกเราไม่ว่าจะเป็น ส่วนไหนนะครับมีความคิดเห็นทางการเมืองแตกต่างกันยังไง เมื่อเรานึกถึง สถาบันพระมหากษัตริย์นั้น เราก็จะ หันหน้านะครับแล้วก็ ระลึกรู้ว่า พระมหากษัตริย์ของเรานะครับไม่ว่าจะ กี่พระองค์มาแล้วนะครับสืบทอดมาตั้งแต่ สมัยบูรพมหากษัตริย์ตั้งแต่โบราณมานะครับท่าน เสียสละนะครับแล้วก็ได้รักษาผืนแผ่นดินไทยกิจกรรมตัวนี้ ก็ ขอน้อมนำนะครับให้พวกเรา ร่วมนะครับโดยตั้งจิตตั้งใจแล้วก็กิจกรรมตัวนี้ก็ เป็นการปฏิญาณ นะครับอันดับแรกอันดับที่สองเราจะร้องเพลงสดุดีมหาราชา นะครับก็ถือว่ากิจกรรมณวันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่ง ถือว่าหมู่บ้านนั้น เป็นต้นแบบของความรักความสามัคคีที่ผมเข้ามาอย่างเป็นทางการ หมู่บ้านแรกนะครับให้ท่านภูมิใจว่าผมเข้ามาอย่างเป็นทางการเลย นะครับแล้วก็ ขอ ให้ท่าน น้อมจิตน้อมใจนะครับแล้วก็ตั้งใจนะครับอาจจะ ขัดจังหวะสักเล็กน้อยนะครับผมขอ ปฏิบัติเลยครับ
ครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็ ท่านพันเอกอนันต์กิจ ดวงอัมพร รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคง จังหวัดนนทบุรี แล้วก็ ท่าน พลเอกพันเอกถาวรไทยแขกหัวหน้ากลุ่มข่าวอำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในจังหวัดนนทบุรี แล้วก็อีกหลายท่านที่มาร่วมในงานวันนี้ ผมสจ.สมคิดมากวง ที่มีส่วนร่วมกับพ่อแม่พี่น้อง หัวหน้าชุมชน หลายๆท่าน พวกเรา มีความสมานฉันท์แล้วก็มีความ รักสามัคคีกันก็ถือว่าเป็น ความปลาบปลื้มปิติยินดีที่พวกเรา เป็นนำร่อง ในการทำกิจกรรมอันนี้ ก็ได้รับเกียรติจากท่านและก็หลายๆท่านที่เสียสละ เวลาแล้วก็มาร่วมงานกับพวกเรา และผมเองก็หวังอย่างยิ่ง ว่าความรักความสามัคคีของพวกเรา ก็ยังมีเหมือนเดิมและมากๆขึ้น งานครั้งนี้ หลายๆหน่วยงานที่ เช่น ประธานชุมชน ประธาน สิงห์หนุ่มและผู้นำชุมชนทั้งหลาย เราก็มาร่วมกันสังสรรค์สามัคคี มาร่วม ในงานวันนี้ ถือว่าเป็นการที่เริ่มต้น เป็นแบบอย่าง ของ หมู่บ้านชุมชนหลายๆที่เป็นแบบอย่างที่ดี มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ให้ผมสจ.เล็กสจ.สมคิด มากวงรับใช้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ประสานมาทาง ผมได้ตลอดเวลาแล้วก็ยินดี อำนวยการสะดวกแล้วก็ร่วมมือกับคสช.แล้วก็กอรมน.เป็นอย่างดีขอให้ทุกท่าน มีแต่รอยยิ้ม ความสุขความสมหวัง แล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประธานชุมชนประธานหมู่บ้านประธานศูนย์อสม.และจิตอาสาทุกท่าน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านพ่อแม่พี่น้องชุมชนหมู่บ้านอัญชลีและชุมชนใกล้เคียงทุกท่านมีความร่วมงานปองดองสมานฉันท์ สัมพันธ์ในอัญชลีและเพื่อนชุมชนต่างๆในจังหวัดนนทบุรีของเรา ในวันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีซึ่งตอนบ่ายก็มีงาน ซึ่งผมก็มาร่วมงานตั้งแต่ตอนบ่ายมีการทำบุญบรรจุวัตถุมงคลในฐานพระพุทธรูปประจำหมู่บ้านของเราอัญชลีของเรานะครับ ร่วมกับทำบุญ เทียนพรรษา7วัด คือ7เล่ม7วัดด้วยกัน พวกเราก็มาร่วมกัน แล้วก็มาร่วมงาน พบปะสังสรรค์กันตอนนี้ ที่อัญชลีเพื่อก่อให้เกิดความรักความสามัคคีในชุมชนและเพื่อนชุมชน ส่วนใหญ่ก็คุ้นหน้าคุ้นตากัน แล้วก็รู้จักกันดี ทำงานกิจกรรมร่วมกันประเพณีต่างๆมาโดยตลอด วันนี้ถือว่าเรามาเพิ่มความสุข ให้แก่ พวกเรามีแต่รอยยิ้มและเพื่อนๆบ้านเพื่อนๆชุมชนที่เป็นรักใคร่ของพวกเราร่วมมือพัฒนาชุมชนของเรา รวมถึงชีวิตความอบอุ่น ทุกๆครอบครัว ให้ดียิ่งขึ้นไป ก็ เดี๋ยวจะมีพิธี สดุดีนะครับ ขอให้พวกเราก็สดุดี
กล่าวตามข้าพเจ้านะครับ พวกเราทุกคน
พวกเราทุกคน
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
สำนึกในมหากรุณาธิคุณ
ของพระบูรพมหากษัตริย์
พระ มหากษัตริย์
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
ที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทย
ที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทย
พวกเราจะปองดอง
พวกเราจะปองดอง
สามัคคีกัน
สามัคคีกัน
เพื่อให้ชาติไทย
เพื่อให้ชาติไทย
อันเป็นที่รักของเรา
อันเป็นที่รักของเรา
เป็นแผ่นดินที่ร่มเย็น
เป็นแผ่นดินที่ร่มเย็น
และสงบสุขตลอดไป
และสงบสุขตลอดไป
ชาติของเรา
ชาติของเรา
เป็นไทยอยู่ได้
เป็นไทยอยู่ได้
จนถึงตัวเราคนหนึ่งนี้
จนถึงตัวเราจนหนึ่งนี้
ก็เพราะบรรพบุรุษของเรา
ก็เพราะบรรพบุรุษของเรา
เอาเลือด
เอาเลือด
เอาเนื้อ
เอาเนื้อ
เอาชีวิต
เอาชีวิต
และความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้
และความลำบากเขายากเข็ญซึ่งแลกไว้
เราต้องรักษาชาติ
เราต้องรักษาชาติ
เราต้องบำรุงชาติ
เราต้องบำรุงชาติ
เราต้องเสียสละเพื่อชาติ
เราต้องเสียสละเพื่อชาติ
สร้างความปองดอง
สร้างความปองดอง
สามัคคี
สามัคคี
เพื่อให้ชาติไทย
เพื่อให้ชาติไทย
เป็นแผ่นดิน
เป็นแผ่นดิน
ที่ร่มเย็น
ที่ร่มเย็น
และสงบสุขตลอดไป
และสงบสุขตลอดไป
ขอบคุณครับ ต่อไปเป็นการร้องเพลงสดุดีมหาราชาครับหนึ่งเที่ยวครับ
ขอเดชะองค์พระ พระมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทยมหาราช ขัตติยะ ภูใน ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมีของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดีมหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย
สุขลมโพ
ร่มโพร่มใส
ลมไผ่ท้องหลวงประชา
ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี กู้บุญ
บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา
ข้า
ข้าพระพุทธเจ้าขอ
สดุดี
แสดงว่าหมู่บ้านนี้รักเทิดทูนสถาบันมากครับขอบคุณครับตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ครับ
ขออนุญาตครับในระดับต่อไปก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานแล้วก็ท่านสจนะครับ
อันที่แรกใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่แล้วถูกต้องเราจะได้ดำเนินการว่าเอานี้ไปถ่ายทอด
เราต้องภูมิใจนะคะ
อันนี้เราได้ถ่ายทอดไปทางช่อง 5 นะครับ ก็จะใครดูบันทึกเทปก็คงได้ดูพรุ่งนี้เช้า หรือพรุ่งนี้ตอนเย็นตอนทุ่มหนึ่งนะครับ ได้ลงออกช่อง 5 ไปนะฮะ
เหรอคะตายแล้ววันนี้แต่งตัวไม่สวยอะ
ครับผมก็ เวรกรรมเลย
ทำไมพี่แขกไม่บอกก่อนล่ะ
ของเรานอกจากเรามีช่อง 5 เสร็จแล้วเราก็จะมีเคเบิลทีวีของท้องถิ่นเรานะครับได้ทำการบันทึกเทปนะครับแล้วก็ได้ออกอากาศใครที่รับเคเบิลของจังหวัดนนทบุรีก็
อ๋อ
จะเห็นพวกเรานะครับเป็นหมู่บ้านแรกที่จะได้เป็นหมู่บ้านต้นแบบนะครับ
อ๋อภูมิใจนะคะชาวหมู่บ้านอัญชลีและชุมชนข้างเคียงนะคะ
ท่าน
เห็นไหมตบมือตบมือกันหน่อยแล้วภูมิใจให้กับตัวเองนะคะทุกท่านมีส่วนร่วมในการรักและสามัคคี ซึ่งกันและกันนะคะ หมู่บ้านเราจะได้เจริญก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆนะคะมีกิจกรรมอะไรเราก็จะได้ช่วยกันนะคะไม่ว่าจะทำบุญสังสรรค์หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ
มีงานบวชนาคไหม
ใช่ทั้งบวชนาคทั้งแต่งงานนะ
ก็ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าที่ของฝ่ายภาคพลเรือนนะครับเป็นลงสนธิสัญญาก่อนนะครับ
ค่ะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะใครที่ยังไม่ได้นำหางบัตรมาให้นะคะเดี๋ยวเราจะมีแจกรางวัลเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับชาวชุมชนนะคะเป็นการตอบแทนนิดๆหน่อยๆนะคะถ้าใครยังไม่ได้นำมาส่งนะคะขอ ค่ะ
ขอทราบนิดหนึ่งรางวัลใหญ่คืออะไรครับเนี่ย
โอ้ยใหญ่เหรอคะ
บ้านพร้อมที่ดินป่ะฮะ
บ้านพร้อมหนี้สินมากกว่ามั้งคะ
นึกว่าบ้านพร้อมที่ดินผ่อนตามหลังนะครับ
ให้บ้านไปหนึ่งหลังแล้วก็หาผ่อนเอาเอง
หาผ่อนเอาเองฮะ
โอเคค่ะ
ต้องขอขอบคุณท่าน ผู้หลัก
เสียสละเวทีให้เขาเนาะ
สละเวทีให้กับ ครับก็เรียนเชิญเลยนะครับณโอกาสนี้ก็ขออนุญาต
ค่ะ ค่ะ
เชิญเลยนะฮะ
ค่ะ
เราจะต้องวางไมค์ที่ไหนนะเนี่ย
ศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูป กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรี เสริมสร้างความสุขสามัคคีของคนในชาติไทยคืนความสุขให้สู่ประชาชนคนไทยทุกคนศปป.กอรมน จังหวัดนนทบุรี ชวนสะหลายสีปรองดองทุกชุมชน สนองนโยบายเกิดเป็นคนไทยรักชาติศาสนา เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์
ศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูป กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรี เสริมสร้างความสุขสามัคคีของคนในชาติไทยคืนความสุขให้สู่ประชาชนคนไทยทุกคนศปป.กอรมน จังหวัดนนทบุรี ชวนสะหลายสีปรองดองทุกชุมชน สนองนโยบายเกิดเป็นคนไทยรักชาติศาสนา เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูป กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน จังหวัดนนทบุรีสร้างความสามัคคีคนในชาติไว้ สนองนโยบายคืนความสุขสู่ประชาชนศปป.กอรมนจังหวัดนนทบุรี พันเอกอนันต์กฤษดวงอัมพรห่วงใยปวงชน มาปรองดองกันสร้างความสุขสันต์ทั่วกันทุกคน ทั้งจังหวัดนนทบุรีมีความสุขใจ เพิ่มความรักลดความขัดแย้งไม่แบ่งสีสัน เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ยึดมั่นไว้ จะอยู่ที่ไหน เราก็เป็นคนไทย ลืมเรื่องเลวร้ายลืมไปหันมารักกัน ส่งเสริมกิจกรรมฟังความคิดของประชาชน พี่น้องเมืองนนท์แล้วนำมาบูรณาการ ชาวเมืองนนทบุรีมีใจยึดมั่น เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ท่วมท้นดวงใจ เพิ่มความรักลดความขัดแย้งไม่แบ่งสีสัน เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ยึดมั่นไว้ จะอยู่ที่ไหน เราก็เป็นคนไทย ลืมเรื่องเลวร้ายลืมไปหันมารักกัน ส่งเสริมกิจกรรมฟังความคิดของประชาชน พี่น้องเมืองนนท์แล้วนำมาบูรณาการ ชาวเมืองนนทบุรีมีใจยึดมั่น เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ท่วมท้นดวงใจ